สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟ้ามีเรื่องสุดช็อกมาบอกค่ะ เพราะดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนครั้งใหญ่แบบไม่คาดคิดคาดฝัน โดยเฉพาะชาวราศีตุลเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีเลยนะคะ เพราะจากนี้ไปโชคลาภด้านการเงินของคุณจะพุ่งกระฉูดแบบฉุดไม่อยู่ ใช่ค่ะคุณฟังไม่ผิด ฟ้ากำลังพูดถึงการถูกหวยรวยเบอร์ได้เงินเป็นแสนเป็นล้านแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่ว่าจะเป็นเงินแสนเงินล้านเงินล้านนนที่จะหล่นทับคุณแบบงงๆโอ้ยอยแค่คิดก็กรี๊ดแล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปเจาะลึกว่าทำไมชาวราศีตุลถึงเฮงปังขนาดนี้ ฟ้าขอเชิญชวนทุกคนเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นราศีไหนก็ตามถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆและเคล็ดลับเสริมดวงสุดปังแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รู้กันเยอะๆเลยนะคะ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆก่อนใคร และถ้าใครอยากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็อย่าลืมกด Super Thanks กันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาล่ะค่ะกลับมาที่ชาวราศีตุลของเรา บอกเลยว่าช่วงนี้คุณมุ่งเน้นไปทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษใช่ไหมคะ บอกเลยว่ามาถูกทางแล้วค่ะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเปิดทางให้โชคลาภก้อนโตไหลมาเทมาสู่คุณอย่างไม่น่าเชื่อ คุณอาจจะรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดคุณให้เข้าหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือมีความรู้สึกอยากทำบุญทำทานมากขึ้นนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้กำลังนำพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริง เตรียมตัวให้ดีนะคะชาวราศีตุล เตรียมกระเป๋าสตางค์เตรียมสมุดบัญชีให้พร้อม เพราะดวงคุณกำลังจะพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือเงินทองไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสายใครที่เคยฝันอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอยากมีเงินล้านแบบไม่ต้องทำงานหนัก บอกเลยว่าความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงแล้วค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะช่วงนี้ชาวราศีตุลลองสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำบุญบ่อยๆจะยิ่งช่วยเสริมพลังงานดีๆให้กับคุณค่าและที่สำคัญลองเสี่ยงโชคดูบ้างนะคะ เพราะคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ดวงดีสุดๆค่ะ อย่ารอช้านะคะ รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่หรือลองเล่นหวยออนไลน์กันดูเลยเผลอๆคุณอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปก็ได้ใครจะรู้ ชาวราศีตุลใครที่ฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นมีพลังงานดีๆเข้ามาบ้างกดหนึ่งใต้คอมเมนต์ให้ฟ้าหน่อยนะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นเปิดตำนานสุดช็อกดวงเปลี่ยนครั้งใหญ่ของชาวราศีตุลกันเลยดีกว่าค่ะ คำทำนายโชคชะตาราศีตุลแยกเป็นแปดด้าน หนึ่ง ด้านการเงิน ภาพรวมโดยทั่วไปแล้วชาวราศีตุลเป็นผู้ที่รู้จักคุณค่าของเงินแต่ก็มักจะใช้จ่ายไปกับเรื่องความสวยงามของฟุ่มเฟือยหรือเพื่อความสุขสบายของตนเองและคนรอบข้างการเงินจึงมักขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยคงที่นักขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกและการบริหารจัดการของแต่ละบุคคล แนวคิดหมอช้างหมอช้างมักจะแนะนำให้ชาวราศีตุลระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและวางแผนการเงินให้ดีโดยเฉพาะเมื่อมีดาวร้ายโคจรเข้าสู่ภพการเงินอาจมีการใช้จ่ายเกินตัวหรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินก้อนใหญ่แนะนำให้มีการออมเงินและลงทุนในสิ่งที่มั่นคงเพื่อสร้างฐานะทางการเงินให้แข็งแกร่งขึ้นการทำบุญเกี่ยวกับปัจจัยสี่หรือการบริจาคเพื่อการศึกษาจะช่วยเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้นได้ แนวคิดหมอลักษณ์หมอลักษณ์มองว่าชาวราศีตุลจะมีช่วงเวลาที่การเงินดีมากและช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเช่นกันโดยเฉพาะเมื่อดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภและการเงินที่ดี โคจรเข้าสู่ภพการเงินหรือภพลาภะจะส่งผลให้มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องมีโอกาสสร้างฐานะทางการเงินให้มั่นคงแต่เมื่อดาวเสาร์หรือพระราหูโคจรเข้ามาอาจต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นท่านแนะนำให้รู้จักเก็บออมและไม่หลงเชื่อคำชักชวนให้ลงทุนที่เกินตัว สรุปด้านการเงินชาวราศีตุลควรเน้นการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบมีสติในการใช้จ่ายและพยายามสร้างแหล่งรายได้ที่มั่นคงหากมีโอกาสลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจและหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคที่เกินตัวการทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้นได้ สอง ด้านการงาน ภาพรวมชาวราศีตุลเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีมีทักษะในการสื่อสารและเจรจาต่อรองสูงทำให้เหมาะกับงานที่ต้องติดต่อประสานงานงานบริการหรืองานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและความสวยงามพวกเขามักจะเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและเจ้านายแต่บางครั้งอาจตัดสินใจช้าหรือลังเลทำให้พลาดโอกาสดีๆไปได้ แนวคิดหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีตุลจะประสบความสำเร็จในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการบริการการเจรจาต่อรองหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เมื่อมีดาวดีโคจรเข้ามาในภพการงานจะมีโอกาสก้าวหน้าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถแต่หากมีดาวร้ายโคจรเข้ามาอาจเกิดปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือมีอุปสรรคในการทำงานแนะนำให้ระมัดระวังคำพูดและการกระทำและพยายามประนีประนอมเพื่อให้การงานราบรื่นการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหรือการช่วยเหลือผู้ยากไร้จะช่วยเสริมดวงการงานให้ดีขึ้น แนวคิดหมอลักษณ์หมอลักษณ์มองว่าชาวราศีตุลเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการทำงานสูงแต่ก็มักจะแบกภาระหรือความรับผิดชอบมากเช่นกันโดยเฉพาะเมื่อดาวเสาร์หรือดาวมฤตยูโคจรเข้าสู่ภพการงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอาชีพเช่นการเปลี่ยนงานการเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือการได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้นท่านแนะนำให้ชาวราศีตุลใช้ความอดทนและความพยายามอย่างเต็มที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและหมั่นสร้างบุญบารมีเพื่อให้มีพลังในการฟันฝ่าปัญหาต่างๆการตั้งใจทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตจะนำมาซึ่งความสำเร็จ สรุปด้านการงาน ชาวราศีตุลควรใช้ทักษะการสื่อสารและมนุษยสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์ในการทำงานพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายหากมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงควรพิจารณาอย่างรอบคอบและเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งใหม่ๆการทำบุญด้วยแรงกายแรงใจเช่นการเป็นอาสาสมัครจะช่วยส่งเสริมให้การงานเจริญรุ่งเรือง สาม ด้านโชคลาภ คำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเข้ามาบ้างในปีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆหรือจากการได้รับของขวัญของฝากจากผู้อื่น หมอช้างทศพรศรีตุลาหมอช้างเตือนว่าไม่ควรคาดหวังกับโชคลาภมากเกินไปควรทำมาหากินด้วยความสุจริต หมอลักษณ์ฟันธงหมอลักษณ์ฟันธงว่าชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่ทำมา คำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเข้ามาบ้างในปีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆหรือจากการได้รับของขวัญของฝากจากผู้อื่น ภาพรวม ชาวราศีตุลเป็นผู้ที่มีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงบ้างเป็นครั้งคราวแต่โดยรวมแล้วโชคลาภมักจะมาจากการลงมือทำมากกว่าการรอคอยหากหวังพึ่งโชคลาภเพียงอย่างเดียวอาจไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร แนวคิดหมอช้างหมอช้างเน้นย้ำว่าโชคลาภของชาวราศีตุลมักจะมาจากการกระทำที่ดีการทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอและการช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อดาวดีโคจรเข้าสู่ภพโชคลาภหรือพพลาภะอาจมีโอกาสได้ลาภลอยหรือได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนแต่ก็ต้องไม่ประมาทควรใช้จ่ายอย่างมีสติและไม่หลงระเริงไปกับโชคลาภที่ได้มาง่ายๆการทำบุญด้วยการบริจาคเงินให้วัดโรงเรียนหรือโรงพยาบาลจะช่วยเสริมดวงด้านโชคลาภได้ดี แนวคิดหมอลักษณ์หมอลักษณ์มองว่าโชคลาภของชาวราศีตุลมักจะมาในรูปแบบที่ไม่คาดฝันหรือมาจากการกระทำที่เป็นบุญกุศลที่ทำไว้ในอดีตเมื่อดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จ โคจรในตำแหน่งที่ดีอาจมีโอกาสได้รับโชคลาภก้อนใหญ่หรือมีลาภปากลาภจากผู้ใหญ่แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงหรือการลงทุนที่เกินตัวท่านแนะนำให้หมั่นทำบุญสร้างบุญบารมีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับศาสนาหรือการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากจะช่วยให้โชคลาภเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย สรุปด้านโชคลาภชาวราศีตุลไม่ควรพึ่งพาโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเพียงอย่างเดียวแต่ควรเน้นการสร้างบุญบารมีและการลงมือทำสิ่งดีๆโชคลาภที่แท้จริงมักจะมาในรูปแบบของโอกาสที่ดีหรือความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามการทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จะนำมาซึ่งโชคลาภที่ยั่งยืน สี่ ด้านความรัก หมอช้างแนะนำว่าคนโสดควรเปิดใจให้กว้างและคนมีคู่ควรใส่ใจความรู้สึกของอีกฝ่ายให้มากขึ้น หมอลักษณ์ฟันธงหมอลักษณ์ฟันธงว่าคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบเนื้อคู่และคนมีคู่จะมีความสุขความสมหวังในความรัก ภาพรวมชาวราศีตุลเป็นคนโรแมนติกมีเสน่ห์และชอบความรักที่สมดุลพวกเขามักจะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์และพยายามสร้างความสุขให้กับคนรักแต่บางครั้งอาจลังเลหรือไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องความรักทำให้เกิดปัญหาได้ แนวคิดหมอช้าง หมอช้างแนะนำว่าชาวราศีตุลมักจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามแต่ก็อาจมีความรักที่วุ่นวายหรือมีความรักแบบสามเศร้าได้ง่ายเมื่อดาวศุกร์ดาวประจำราศีและดาวแห่งความรักโคจรในตำแหน่งที่ดีจะมีความรักที่สุขสมหวังได้พบเจอเนื้อคู่หรือความสัมพันธ์กับคนรักพัฒนาไปในทางที่ดีแต่หากมีดาวร้ายโคจรเข้ามาอาจเกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันการนอกใจหรือความสัมพันธ์ที่ต้องจบลงแนะนำให้ใช้เหตุผลในการตัดสินใจเรื่องความรักและไม่ใช้อารมณ์การทำบุญด้วยการบริจาคสิ่งของเป็นคู่หรือการร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูปจะช่วยเสริมดวง ความรักให้ดีขึ้น แนวคิดหมอลักษณ์หมอลักษณ์มองว่าชาวราศีตุลเป็นผู้ที่ต้องการความรักที่มั่นคงและยั่งยืนแต่ก็มักจะเจอเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนหรือต้องอดทนกับปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์โดยเฉพาะเมื่อดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ภพปัตตนิคู่ครอง อาจเกิดความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความอดทนสูงมีอุปสรรคหรือต้องพลัดพรากจากกันท่านแนะนำให้ชาวราศีตุลใช้สติในการเลือกคู่ครองและไม่รีบร้อนตัดสินใจควรศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนที่จะตกลงปลงใจการหมั่นสร้างบุญบารมีร่วมกันกับคนรักหรือการทำบุญเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์จะช่วยให้ความรักมั่นคงยั่งยืน สรุปด้านความรักชาวราศีตุลควรใช้สติในการตัดสินใจเรื่องความรักและไม่ใช้อารมณ์ควรสื่อสารกับคนรักด้วยความเข้าใจและพยายามสร้างความสมดุลในความสัมพันธ์หากมีปัญหาควรปรึกษาหารือกันอย่างเปิดอกการทำบุญร่วมกันกับคนรักจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ห้า ด้านการทำธุรกิจ คำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยการทำธุรกิจของชาวราศีตุลในปีนี้มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จคุณจะมีโอกาสได้ขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอย่างไรก็ตามคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนที่ไม่รอบคอบ ภาพรวม ชาวราศีตุลมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการการเจรจาต่อรองหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์พวกเขามักจะมีวิสัยทัศน์ที่ดีและสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าได้แต่บางครั้งอาจลังเลในการตัดสินใจหรือขาดความเด็ดขาดทำให้พลาดโอกาสทางธุรกิจไปได้ แนวคิดหมอช้างหมอช้างแนะนำว่าชาวราศีตุลควรเลือกทำธุรกิจที่ตนเองมีความถนัดและมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามศิลปะการบริการหรือการให้คำปรึกษาเมื่อมีดาวดีโคจรเข้าสู่ภพการงานหรือพลาภะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วนหรือมีกำไรที่ดีแต่หากมีดาวร้ายโคจรเข้ามาอาจเกิดปัญหาความขัดแย้งกับหุ้นส่วนการถูกหลอกลวงหรือการขาดทุนแนะนำให้ระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาและการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงการทำบุญด้วยการบริจาคเพื่อการกุศลหรือการช่วยเหลือ อผู้ด้วยโอกาสจะช่วยเสริมดวงธุรกิจให้ดีขึ้น แนวคิดหมอลักษณ์ หมอลักษณ์มองว่าชาวราศีตุลเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายและความกดดันสูงเช่นกันโดยเฉพาะเมื่อดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ภพกดุมภะการเงินหรือพพลาภะโชคลาภอาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในธุรกิจเช่นการขยายกิจการการเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือการต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆท่านแนะนำให้ชาวราศีตุลมีความมุ่งมั่นอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและหมั่นสร้างบุญบารมีเพื่อให้มีพลังในการฟันฝ่าปัญหาต่างๆการตั้งใจทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยั่งยืน สรุปด้านการทำธุรกิจชาวราศีตุลควรเริ่มต้นธุรกิจในสิ่งที่ตนเองรักและถนัดมีการวางแผนธุรกิจอย่างรอบคอบและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหุ้นส่วนและลูกค้าการเรียนรู้และปรับตัวอยู่เสมอจะช่วยให้ธุรกิจประสบความสำเร็จการทำบุญด้วยการให้ทานหรือการบริจาคเพื่อสังคมจะช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง หก ด้านถูกหวยรวยเงิน คำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงขั้นถูกหวยรวยเงินล้าน ภาพรวม ชาวราศีตุลไม่ได้เป็นราศีที่โดดเด่นเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงโชคโดยตรงโอกาสที่จะถูกหวยรวยเงินล้านนั้นมีน้อยมาก เมื่อเทียบกับการได้มาซึ่งเงินทองจากการทำงานหนักหรือการลงทุนที่ใช้สติปัญญา แนวคิดหมอช้างหมอช้างมักจะเตือนชาวราศีตุลว่าไม่ควรคาดหวังกับการถูกหวยรวยเงินล้านมากเกินไปเพราะโชคลาภลักษณะนี้มักจะมาจากการสั่งสมบุญบารมีที่พิเศษจริงๆเมื่อมีดาวดีโคจรเข้าสู่พระพลาภะอาจมีโอกาสได้ลาภลอยบ้างแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆแนะนำให้เน้นการทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอเพื่อสร้างบุญบารมีให้ตนเองแทนที่จะหวังพึ่งโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียว แนวคิดหมอลักษณ์ หมอลักษณ์มองว่าการถูกหวยรวยเงินล้านเป็นเรื่องของบุญวาสนาที่แต่ละคนสั่งสมมาในอดีตชาติซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะได้รับง่ายๆชาวราศีตุลอาจมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่บ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาจากการถูกหวยเสมอไปอาจมาจากการลงทุนที่ประสบความสำเร็จหรือการได้รับมรดกท่านแนะนำให้ชาวราศีตุลเน้นการสร้างบุญบารมีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการทำบุญใหญ่เช่นการสร้างพระพุทธรูปการบริจาคที่ดินให้วัดหรือการช่วยเหลือคนหมู่มากเพื่อให้บุญหนุนนำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและอาจมีโอกาสได้โชคลาภที่คาดไม่ถก อึงอ สรุปด้านถูกหวยรวยเงินล้านชาวราศีตุลไม่ควรยึดติดกับการถูกหวยรวยเงินล้านมากเกินไปเพราะเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากและมีโอกาสน้อยกว่าการสร้างฐานะทางการเงินด้วยการทำงานหนักและการลงทุนที่ฉลาดการทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอเป็นการสร้างบุญบารมีที่จะส่งผลดีต่อชีวิตในทุกด้านรวมถึงอาจนำพาโชคลาภที่คาดไม่ถึงมาให้ได้ เจ็ด ด้านชีวิต คำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทย ชีวิตของชาวราศีตุลในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและได้พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆอย่างไรก็ตามคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ ภาพรวมชีวิตของชาวราศีตุลมักจะมีความผันผวนบ้างเป็นครั้งคราวแต่โดยรวมแล้วมักจะมีความสุขและมีความสมดุลพวกเขาเป็นผู้ที่ชอบความสงบและมักจะพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งแต่บางครั้งก็อาจจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่ไม่คาดฝัน แนวคิดหมอช้างหมอช้างเน้นย้ำว่าชีวิตของชาวราศีตุลจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเองเป็นสำคัญเมื่อมีดาวดีโคจรเข้ามาในภพต่างๆจะมีช่วงเวลาที่ดีประสบความสำเร็จในชีวิตได้รับความสุขความสบายแต่หากมีดาวร้ายโคจรเข้ามาอาจมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาหรือความทุกข์แนะนำให้ชาวราศีตุลใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทและหมั่นสร้างบุญบารมีอย่างต่อเนื่องการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการให้แสงสว่างเช่นการบริจาคค่าไฟให้วัดหรือการถวายหลอดไฟจะช่วยเสริมดวงชะตาให้ชีวิตราบรื่น แนวคิดหมอลักษณ์ หมอลักษณ์มองว่าชีวิตของชาวราศีตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลายครั้งในชีวิตโดยเฉพาะเมื่อดาวใหญ่ๆอย่างดาวเสาร์ดาวมฤตยูหรือพระราหูโคจรย้ายราศีซึ่งจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพท่านแนะนำให้ชาวราศีตุลใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและหมั่นสร้างบุญบารมีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการทำบุญใหญ่เช่นการสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์การช่วยเหลือสังคมหรือการบวชเรียนจะช่วยหนุนนำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองและผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ สรุปด้านชีวิตชาวราศีตุลควรใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทและพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงต่างๆการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและการทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ชีวิตมีความสุขความเจริญและสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา คำทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ควรคาดหวังมากเกินไป ภาพรวม การเสี่ยงโชคชะตาในที่นี้หมายถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตที่อาจส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่ออนาคตของชาวราศีตุลโดยรวมแล้วชาวราศีตุลมักจะไม่ชอบการเสี่ยงแต่บางครั้งก็อาจจะต้องตัดสินใจเสี่ยงเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ แนวคิดหมอช้างหมอช้างแนะนำว่าชาวราศีตุลควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจเสี่ยงโชคชะตาครั้งสำคัญในชีวิตโดยเฉพาะเมื่อต้องลงทุนในสิ่งที่ตนเองไม่คุ้นเคยหรือต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆที่มีผลกระทบต่ออนาคตเมื่อมีดาวดีโคจรเข้ามาในภพที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจอาจมีโอกาสที่ดีในการเสี่ยงแต่ก็ต้องไม่ประมาทและควรปรึกษาผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์ก่อนตัดสินใจการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการใช้สติปัญญาเช่นการบริจาคหนังสือหรือการส่งเสริมการศึกษาจะช่วยเสริมดวงให้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แนวคิดหมอลักษณ์หมอลักษณ์มองว่าการเสี่ยงโชคชะตาของชาวราศีตุลนั้นมักจะมาพร้อมกับความท้าทายและความกดดันสูงโดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอนาคตโดยเฉพาะเมื่อดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ภพกดุมภะการเงินหรือภพปัตตนิคู่ครอง อาจต้องตัดสินใจเสี่ยงในเรื่องการเงินหรือความสัมพันธ์ท่านแนะนำให้ชาวราศีตุลใช้ความกล้าหาญและความเด็ดขาดในการตัดสินใจแต่ก็ต้องไม่ประมาทและควรพิจารณาถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาอย่างรอบคอบการหมั่นสร้างบุญบารมีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการทำบุญเพื่อสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการช่วยเหลือผู้ที่ลำบากจะช่วยให้มีพลังในการตัดสินใจและผ่านพ้นการเสี่ยงโชคชะตาไป ได้ด้วยดี สรุปด้านเสี่ยงโชคชะตาชาวราศีตุลควรใช้สติปัญญาและความรอบคอบในการตัดสินใจเสี่ยงโชคชะตาครั้งสำคัญในชีวิตไม่ควรตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือความเร่งรีบหากมีโอกาสปรึกษาผู้รู้ควรทำเช่นนั้นการทำบุญด้วยการให้ทานหรือการเจริญสติภาวนาจะช่วยให้มีสติปัญญาในการตัดสินใจและสามารถผ่านพ้นการเสี่ยงโชคชะตาไปได้ด้วยดี ภาพรวมการเสริมดวงชะตาสำหรับชาวราศีตุล ทำบุญการทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีตุลไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินการช่วยเหลือผู้ยากไร้การสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์หรือการทำบุญเกี่ยวกับศาสนาโดยเฉพาะการทำบุญที่เน้นเรื่องความสมดุลความยุติธรรมและความสวยงามจะยิ่งส่งผลดี ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือโดยเฉพาะพระประจำวันเกิดวันศุกร์หรือพระปางอุ้มบาทจะช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิตและการกราบไหว้พระพิฆเนศซึ่งเป็นเทพแห่งความสำเร็จและศิลปะก็จะช่วยเสริมด้านการงานและความคิดสร้างสรรค์ได้ ปรับฮวงจุ้ยการจัดบ้านหรือที่ทำงานให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีแสงสว่างเพียงพอจะช่วยเสริมพลังงานที่ดีให้กับชีวิตโดยเฉพาะการจัดวางของตกแต่งที่เป็นคู่หรือมีสีสันสวยงามจะช่วยเสริมดวงความรักและความสุข อัญมณีเครื่องรางอัญมณีที่เหมาะกับชาวราศีตุลคือทับทิมมรกตหรือเพชรซึ่งจะช่วยเสริมเสน่ห์ความรักและความมั่งคั่งส่วนเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับความรักความเมตตาหรือความสมดุลก็จะช่วยเสริมดวงได้เช่นกัน เจริญสติภาวนาการฝึกสมาธิหรือเจริญสติภาวนาอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ชาวราศีตุลมีสติปัญญาในการตัดสินใจและสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆในชีวิตได้อย่างสงบและมีประสิทธิภาพ บทนำภาพรวมของชาวราศีตุล โดยทั่วไปมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีซึ่งเป็นตัวแทนของความรักความสุขความงามและศิลปะทำให้ชาวราศีตุลมักเป็นคนที่มีเสน่ห์มีรสนิยมดีรักความสวยงามชอบความสงบและมีความเป็นธรรมสูง ตามหลักโหราศาสตร์ไทยชาวราศีตุลเป็นราศีธาตุลมมีสัญลักษณ์เป็นคันชั่งซึ่งสะท้อนถึงบุคลิกที่ชอบความสมดุลความยุติธรรมและมักจะพยายามสร้างความปรองดองในทุกสถานการณ์พวกเขามักเป็นนักการทูตที่ดีมีทักษะในการเจรจาต่อรองและมีความสามารถในการมองเห็นทั้งสองด้านของปัญหา แนวคิดของหมอช้างทศพรศรีตุลาหมอช้างมักจะเน้นย้ำถึงอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ที่โคจรเข้าสู่ราศีต่างๆและผลกระทบต่อชีวิตของชาวราศีนั้นๆโดยจะให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตอย่างมีสติการทำบุญเสริมดวงและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับพลังงานของดวงดาว แนวคิดของหมอลักษณ์เรขานิเทศ หมอลักษณ์มักจะเน้นเรื่องปรากฏการณ์ดาวใหญ่และผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนกับแต่ละราศีโดยเฉพาะเมื่อดาวมฤตยูพระราหูดาวพฤหัสบดีหรือดาวเสาร์ย้ายราศีซึ่งจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคนเหล่านั้นและจะเน้นย้ำถึงการทำบุญเพื่อสร้างบุญบารมีและการเตือนให้ระมัดระวังในเรื่องสำคัญต่างๆขอให้การงานของคุณรุ่งโรจน์ไม่ว่าจะจับงานเล็กหรือใหญ่ก็สำเร็จงดงามมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเพื่อนร่วมงานให้ความเคารพนับถือและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ขาดสายการเงินก็ขอให้พุ่งพรวดไหลมาเทมาเงินก้อนโตหลั่งไหลเข้าบ้านเป็นสายธารความมั่งคั่งค่อยๆสะสมเป็นขุนคลังที่มั่นคงไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจหรือทำงานประจำล้วนก่อเกิดผลลัพธ์อันน่าภาคภูมิใจ สำหรับความรักขอให้ชาวราศีตุลได้พบเจอความสุขในหัวใจคนมีคู่ก็ขอให้เข้าใจกันซื่อสัตย์ต่อกันเดินเคียงข้างกันไปอย่างมั่นคงแนบแน่นส่วนผู้ที่ยังโสดก็ขอให้ได้พบคนดีคนที่จริงใจพร้อมมอบความอบอุ่นเติมเต็มใจคุณในเวลาที่เหมาะสมสุขภาพก็ขอให้แข็งแรงกายใจปราศจากโรคภัยมีพลังชีวิตเต็มเปี่ยมพร้อมจะต่อสู้กับทุกเรื่องราว ขอให้โชคลาภใหญ่ไหลหลั่งเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ว่าคุณจะอธิษฐานหรือหวังสิ่งใดจงสำฤทธิ์ผลตามแรงกุศลบุญเก่าที่เคยทำไว้ขอให้มานำทางเปิดประตูแห่งโอกาสและความสุขให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปหากคิดจะเสี่ยงโชคหรือหวังลาภผลใหญ่ๆก็ขอให้มีโอกาสได้รับข่าวดีสิ่งดีงามเกิดขึ้นในแบบที่เกินความคาดหมาย ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านชาวราศีตุลก้าวสู่วันใหม่ด้วยรอยยิ้มและความมั่นใจในโชคชะตาของตนเองเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมไม่ทอดทิ้งผู้ที่ทำความดีอยู่เสมออย่าลืมว่าพลังแห่งใจคือแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งมงคลเข้ามาหาหากสิ่งที่ได้รับฟังในวันนี้สร้างกำลังใจหรือความศรัทธาให้กับคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดพลังคำทำนายครั้งต่อไปรวมถึงส่งแรงใจผ่านปุ่ม Super Thanks ให้เราได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไป ขอให้พรแห่งฟ้าและดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบารมีบุญเก่าจงนำพาความสุขความเจริญความสำเร็จและโชคลาภทั้งปวงมาสู่ชีวิตของคุณตลอดไปนะคะ